ครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Boonsong Channel นะครับ วันนี้ จะพาเข้ามาดูสวนหลังบ้านเนาะ วันนี้ จะมาเก็บผัก นะเก็บผัก ไปกินกับมื้อเย็น ก็จะลองดูว่าในสวนเราวันนี้จะเก็บผักอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ให้ดูก่อนไปเก็บผักก็ให้ดู มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศสีดา ตอนนี้ก็เริ่มเป็นดอก นะครับ เริ่มมีดอกติดลูกแล้ว มีลูกแล้วนะครับ มีลูกแล้ว ครับ ก็ นี้ เห็นแล้วครับเห็นแล้ววันนี้ แน่นอนต้องเก็บดอกแคนะ ดอกแคเริ่ม ออกแล้วครับ ออกเยอะด้วยนะครับ 4-5 ต้นนี้ก็ออกเกือบทุกต้นแล้วนะครับ เกือบทุกต้นแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บดอกแคเนาะเดี๋ยวดูพริกก่อน พริกก็ ตอนนี้ก็เริ่ม มีลูกแล้วนะครับมีลูกมี ติดลูกหลายลูกแล้ว มีเม็ดแล้วนะครับ เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับก็น่าจะ อีกหน่อยก็จะได้ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับพริก ก็เก็บ นะบริเวณสวนของเรานี่แหละ 4-5 ต้น นะครับ เดี๋ยวดูฟักทองที่ปลูก ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะดินตรงนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้ฟักแฟงก็เริ่มเลื้อยขึ้นไปแล้ว ขึ้นทอดยอดไปต้นมะขามแล้วไปไกลแล้ว ไปตามธรรมชาติ ส่วนกล้วย ครับกล้วยที่ปลูกตอนแรกนี่ที่ว่าจะเหมือนจะตายนะครับตอนนี้ก็มี หน่อใหม่งอกมาแล้วนะครับ เกือบตัดทิ้งไปแล้ว งอกขึ้นมาก็โอเคน่าจะรอด ส่วนต้นนี้ก็โอเคนะครับ แตงโม ออกดอกแล้ว แตงโมออกดอกแล้วนะครับ โอ้สุทธาตะวันนี่เดี๋ยว เริ่มแก่นะครับเริ่มแก่แล้วนะครับอีกหน่อยก็จะตัดทิ้งแล้วเก็บเมล็ด แปลงที่ตรงนี้ก็น่าจะปลูกผักต่อไปเนาะ โอเคครับเดี๋ยว เราเริ่มเก็บผักกันนะ นี่มะเขือยาวนี่ ติดดีมากเลยนะครับเนี่ยกินแทบไม่ทันนะครับแค่2ต้น3ต้นเอง นะครับ เดี๋ยวดู ถั่วฝักยาวพุ่ม ตัวนี้ออกดอกแล้วนะครับออกดอกแล้วเริ่มมีฝักเล็กๆแล้ว อายุก็ 2-3 อาทิตย์เองนะครับก็ถือว่าติดไวอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเก็บ ดอกแค ไปกินกับน้ำพริกตอนเย็นดีกว่า ภาชนะที่ใส่ เยอะอยู่เหมือนกันนั้นเนี่ย เก็บกินไม่ทันนะเริ่มร่วง ต้นนี้เริ่มเยอะ มีไหม โอเค เก็บยอดมาด้วยดีกว่า ต้นนี้ยังไม่ออกกับพวกเลย กินยอดก็ได้ กินยอดไปต้มเอากินน้ำพริก โอเค วันนี้น่าจะพอสำหรับ ดอกแค แล้วก็ใบแค ต้นนี้ก็เริ่มออกแล้วเริ่มออกเป็นลูกเล็กๆยังมีอยู่เก็บตรงนี้เพิ่มนิดนึง โอเควันนี้ น่าจะเพียงพอ นะแตงกวาดูที่แตงกวามีอะไรเหลือไหมตอนนี้ ก็เริ่ม เฉาแล้วนะครับแตงกวาเพราะว่าเก็บไปหลาย ถ้านับเป็นกิโลก็หลายกิโลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีดอกอยู่นะสักพักเดี๋ยวก็คงจะต้องรื้อทิ้งแล้วปลูกใหม่เนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้มัน มีบางต้นที่ยังออกดอกอยู่มันก็ปล่อยเขาออกดอกนะให้มันเหี่ยวตายไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อย รื้อทิ้งนะครับ ผักแฟงตอนนี้ก็ เลื้อย ไปตามต้น ขี้เหล็ก บางส่วนก็ออกดอกแล้วเริ่มออกดอก รอดูเขามาติดลูกมาไหร่เนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ได้ ผักกินกับมื้อเย็นละนะ เป็น ดอกแค ยอดดอกแค ยอดต้นแคนะ ยอดกับดอกนะ จะเก็บใบชะพูเพิ่มเติม ใบชะพู ข้างบ้านปลูกไว้ พอได้กิน ก็ อันนี้มะเขือเทศที่เขาใส่ส้มตำก็ติดเยอะอยู่เหมือนกัน โอเคครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็เข้ามาเก็บผักเฉยๆนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ